วันที่ หก สิงหาคม เทศบาลเมืองหนองสำโรง ร่วมกิจกรรมโครงการ หนึ่ง อปท หนึ่ง สวนสมุนไพร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน เยาวชน ร่วมอนุรักษ์ ให้ความสำคัญ เห็นถึงประโยชน์ของสมุนไพร ณ โรงเรียนกระจ่างวิทย์ จังหวัดอุดรธานี วันที่ เจ็ด สิงหาคม เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองหนองสำโรง กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ สร้างสุขภาพที่ดี พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ของผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ แปด สิงหาคม เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องพรบข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจในพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติราชการได้อย่างถูกต้อง วันที่ แปด สิงหาคม จัดประชุมสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการประสานงานศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ณ อาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหนองสำโรง